สวัสดีค่ะเด็กๆ เช้าวันนี้นะคะ เป็นเช้าวันจันทร์นะคะ เราจะมาเรียนรู้หน่วยสาระแห่งสีสันกันนะคะ สีแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือสีที่เกิดจากธรรมชาติได้แก่ สีจากพืชนะคะ จากผัก และสีที่มนุษย์ผลิตขึ้นหรือสร้างขึ้นนะคะโดยมีแม่สีคือสีแดง สีน้ำเงิน สีเหลือง เราต้องรู้จักเลือกใช้สีนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับสีนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
นะคะ เราก็ต้องรู้จักกับสี สีนะคะ มีเยอะแยะมากมายหลายสีเลย เดี๋ยวให้เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ Red สีแดง Orange สีส้ม Yellow สีเหลือง Sky blue สีฟ้า Pink สีชมพู Blue สีน้ำเงิน Brown สีน้ำตาล Green สีเขียว Black สีดำ White สีขาว เด็กๆ เห็นไหมคะว่า สีมีเยอะแยะมากมายเลย